โอ้ยอันนี้ข้าวนะคะ ไม่ใช่หญ้า ดูดิ สวยมากเลย เขา
สะออนได้เปิ้ลมันติว่าได้น่ะ
สอนเขาเด้อนะ โอ้ยน้องกบ นี่ค่ะ น้องกบเยอะเลยค่ะ พ่อกำลังเลี้ยงกบนะคะ เนี่ย พ่อเลี้ยงได้กี่เดือนแล้วคะกบ
บ้านเดือนหนึงไงล่ะ
เดือนหนึ่งนะคะนะคะ ดูกบเดือนหนึ่งค่ะ โอ้ย กบ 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 หอยพ่อก็เลี้ยงนะคะนี่ค่ะ หอย หอยขม นั่น อันนี้มันลงไปข้างล่างมากแล้วนะคะ เนี่ย นี่ หอย หอยก็เลี้ยงนะคะ ปลาในในในน้ำแล้วก็เลี้ยงไอ้ อ่าปลานิลนะคะ นี่ นี่พ่อเลี้ยงมันโดนมาไข่นะคะดูค่ะ มันมาไข่บนกระชัง ทั้งหอยขมและหอย หอยโข่งเหรอพ่อก็เลี้ยง สอนหลาย สอนหลาย มาหอยจูบพูนะ
เดี๋ยวมื้ออื่นพอจะพามาเก็บหรอก
อาดพ่อสอนแต่พูนะ
อืม เขาสั่งซื้อได้ลูกหรือว่ามันบ่แม่นว่าบ่ได้ขายได้ลูกนี่
โอ้ยหอย ได้ขายแล้วเนาะพูนะ
เอาขึ้นมือตอนไหนก็ได้ขายบักหอยมันขายดี
บักหอยจ้ะหอยขายดีดีเลยค่ะผู้พ่อเลี้ยงมาจ้ะ พูนะสอนน้ำบ่จ้ะบักหอย โอ้ยอยากกินหอยแกงหอยเด้บัดเทน
พอเอาการเผาลงไปนี่สามสิบกว่าการเด้นี่
พ่อ
สามสิบสามสิบกว่าการแต่เป็นเข่งเด้นี่
สามสิบกว่า เหรอ
ดูพุ่นเด้ พุ่นพุ่น
มือสิได้ลงเกี่ยวเขาได้เลยต้องบักนายมากบักนายไม่เฮ็ดซอย หาใต้มาก่อน
ถอนถั่ว ถั่ว
พ่อกันดอกตัวขาย